ครับวันนี้เรามาดูการแก้ปัญหามือถือ Samsung ปุ่มเปิดพังนะครับ ทำให้เราไม่สามารถเปิด ปกติได้เนาะ นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมจะสาธิตการเปิดมือถือในกรณีที่ปุ่มเปิดพังแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการทำทำยังไง แต่ว่าการเปิดแบบนี้นะครับ ในมือถือที่มันถอดแบตไม่ได้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้คอมช่วยนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูวิธีการเปิดครับขั้นแรกนะครับให้เสียบสายตูดชาร์จเข้าที่มือถือก่อนนะครับเสียบสายเสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็น ยู เอส บี เนี่ยเราจะเสียบเข้าที่คอมนะแต่การเสียบนะครับเราจะต้องทำการกดปุ่มลดเสียงกับเพิ่มเสียงค้างแบบนี้นะครับนี่ดูตัวนี้นะ เนี่ยครับ สองปุ่มนี้กดเข้าพร้อมกันเลยแช่ไปเลยครับ อ่าจากนั้นนะครับให้เราเอาสาย ยู เอส บี ตัวนี้เสียบเข้าที่คอมนะครับถ้าเป็นคอม พี ซี ก็เสียบ พี ซี เลย หรือ notbook ก็เสียบ notbook นะครับเสร็จแล้วมันจะเข้าสู่โหมด Odin แบบนี้ ซึ่งปกติโหมดนี้มันเป็นโหมดสำหรับในการ flash ROM นะครับ เราจะใช้โหมดนี้นะครับในช่วยพอมันเข้าเข้าเรียบร้อยปุ๊บให้กดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้งมันจะเข้าสู่หน้านี้เนี่ยครับตามนี้เลย โอเคทีนี้เราจะมาดูครับ ในการสั่งเปิดเนี่ยเราจะใช้โปรแกรมช่วยนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมปกติเนี่ยโปรแกรมนี้มันจะใช้ในการปลด ปลดไอ้ Gmail ของ Samsung แต่ว่ามันมีฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับที่สามารถสั่ง สั่งให้มือถือเนี่ยมันมันรีเซ็ตตัวเองก็คือให้มัน ให้มันเปิดปิดตัวเองได้อะนะครับ เสร็จแล้วพอเราเปิดขึ้นมานะครับดูตรงนี้นะเนี่ยตรงช่องข้างบนเนี่ยมันจะต้องมีการมองเห็นพอร์ตนะครับว่ามือถือเชื่อมต่อนะ เสร็จแล้วให้กดปุ่มนี้นะครับ อ่ากดเข้าไปเลยนะครับพอกดปุ๊บจะขึ้นคำสั่งแบบนี้ขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับมันกำลังเช็คมือถือเนี่ยครับสั่งมือถือเปิดละใช่ไหม นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรทั้งสิ้นนะเสร็จแล้วตัวโปรแกรมจะขึ้นคำว่าโอเคไหม นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถถอดสาย ยู เอส บี ออกได้เลย นะครับ จากนั้นก็รอรอมือถือเข้าสู่การใช้งานเนี่ยครับ อ่ะก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะส่วนโปรแกรมนะครับโปรแกรมตัวนี้ตัวที่ได้มาเนี่ยเป็นตัวที่ซื้อมานะแต่ว่าตัวที่โหลดฟรีเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองหาในเว็บแล้วลองวางลิงก์ไว้ให้นะท่านไหนอยากอยากเอาไปลองทดสอบดูนะครับ ท่านไหนที่ติดปัญหาเนาะนะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ใช้สำหรับเครื่องที่ถอดแบตไม่ได้นะครับแต่ถ้าถอดแบตได้เนี่ยจะง่ายนะ นะครับถอดแบตได้จะง่ายเพราะว่าเรามันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ถอดแบตแล้วก็ใส่แบตแบบรวดเร็วอะ่ะ จะทำให้มือถือมันเปิดเองแบบง่ายๆแต่ตัวนี้มันถอดแบตไม่ได้ก็จำเป็นต้องใช้โปรแกรมแบบนี้ นะครับ อ่ะโอเคครับก็มาฝากกันนะครับ ตัวนี้ที่สาธิตเป็น Samsung เอ หก นะตัวนี้นะครับ เอ หก พัทนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยครับ เอ หก พัท อ่าก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับติดปัญหาตรงไหนฝากคอมเมนต์ไว้ครับขอบคุณครับ